ค่ะสำหรับคันนี้นะคะแท็กซี่มือสองหนึ่งมม้าขอไข่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก จี Auto นะคะ ก็เป็นแก๊ส NGV หัวฉีดนะคะ จดทะเบียนวันที่ สอง กุมภาพันธ์หกหนึ่งนะคะ ก็เหลือวิ่ง สี่ ปี เก้า เดือนนะคะ ยังไม่รวม สาม ปีที่ขนส่งขยายให้นะคะ รถคันนี้ก็ดูสวยนะคะ ล้อใหม่นะคะ ดูภายในกันสะอาดสะอ้านนะคะ เลขไมล์ก็นิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ สามแสน กว่าเนาะ สามแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ดูภายในเราก็สะอาดสะอ้านอยู่นะคะ รถเหลือวิ่ง สี่ ปี เก้า เดือน ไม่รวม สาม ปีที่ขนส่งขยายให้นะคะ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ดาว สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ พิเศษมีส่วนลดเงินดาวให้ หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ ห้าสิบ งวด ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ ห้าสิบ งวด ระบบแก๊ส แอล พี จี นะคะ ไหนเราไปดูถังกัน ถัง NGV นะคะ NGV ค่ะ ขอโทษค่ะ เป็นระบบแก๊ส NGV นะคะ ถังร้อยลิตรนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามนางฟ้ามากนะคะ สำหรับหนึ่งมม้าขอไข่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะคะ หนึ่งจุดหก จี Auto NGV หัวฉีด เหลือวิ่ง สี่ ปี เก้า เดือน ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ ยังมีคูปองส่วนลดค่างวดให้ในเดือนแรกอีกนะคะ จากที่ต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า บาท ลูกค้าจ่ายงวดแรกแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้า บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามมากนะคะคันนี้ มาดูยางดูยาง ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ สวยงามมากค่ะ ทำสีมาใหม่หมดเลยนะคะ รอบคัน ทำสีรอบคันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สองพันสิบหก นะคะ โป๊ะก็สวยงามนะคะ ไม่ใหญ่เทอะทะ ไม่ยาวเกินไปนะคะ ภาษีหมดปี หกห้า นะคะ ก็สวยงามนะคะสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ หนึ่งมม้าขอไข่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ